อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนะครับ 18 นาฬิกาพอดิบพอดีครับวันนี้ก็ ทำงานกันนะครับทำงานกันทั้งวันต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเอง เดี๋ยวท่านกบก็จะไปดายหญ้านะไปซื้อน้ำมันหนุนน้องชายก็ นะครับจัดไม้นะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวจะเทปูนใหม่เพราะว่าไม้เขาเรียกอะไรนะโป๊ยเซียน ตั้งบนปูนจะต้นใหญ่ไวกว่าดอกมาดีกว่าพุ่มจะแตกข้างดีกว่า ถ้าหากวางบนพื้นดินแล้ว มันจะมาช้าเพราะว่าความร้อนไอร้อนจากปูนมันขึ้นดีกว่าไอร้อนจากดินนะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนคือมาเรียนรู้เอาตรงนี้ทั้งหมดแหละนะครับ คือมันมีเทคนิคของมันในสิ่งที่เราเรียนรู้กันเองไม่มีสอนในตำรานะครับ ก็จะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะให้ช่างมาเทปูนเป็นปูนแบบนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเลี้ยงโป๊ยเซียนแล้วไม้จะแตกกิ่งก้านเร็ว ไม้แตกกิ่งก้านดี แล้วก็ใบจะกางออกดีนะครับ แล้วก็ดอกจะมาดี เพราะว่า พอตอนเช้าเนี่ยน้องชายจะรดน้ำเปียกชุ่มเลยนะครับ แล้วก็ ไอแดดมันจะเผาแล้วทำให้ไอชื้นอ่ะ ความร้อนอ่ะมันจะระเหยขึ้นใช่ไหมทำให้ไอน้ำมันขึ้นโดนกิ่งก้านใบไม้ก็จะแตกกิ่งก้านนะครับ ก็อันนี้เป็นไม่มีในตำรานะครับ เป็นการเรียนรู้เอา จริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมาเรียนรู้เอาตรงนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็น้องสะใภ้ก็เตรียมแพ็คดินทำงานนะครับเนี่ยทุกคนก็ ที่นี่ก็จะทำงานกันช่วงเย็นตอนกลางวันก็อันนี้ก็ไปแพ็คไม้ไปอะไรกันนะครับ ก็ฝากท่านลูกค้าช่วยสนับสนุนชวนชมบังโตด้วยครับ ตั้งใจทำงานจริงๆนำเสนอผลงานนำเสนองานศิลปะที่สวยๆให้ท่านลูกค้าได้เอาไปชื่นใจชื่นชมไปสร้างความสุขกายสบายใจ แล้วก็ไปเพิ่มเติมเสริมความมีสง่าราศีให้บ้านท่านลูกค้านะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บังโตซะหน่อยนะครับ ก็ทีมงานชวนชมบังโตก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็อยากให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันโดนปิดกั้นการมองเห็นน่ะ แล้วก็ถ้ามีการแชร์ออกไปเยอะๆหรือมีการกดถูกใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ที่ช่วยเหลือสนับสนุนชวนชมบังโต แล้วก็สั่งต้นไม้ก็รบกวนตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนี่ข้างล่างนี้ LINE แอดนะครับ มีแอดนำหน้านะครับ มีแอดนำหน้า Little Garden นะครับ สั่งได้เลยนะครับ มีแอดนำหน้า Little Garden นะครับ มีแอดนำหน้า Little Garden นะครับ สั่งได้เลยนะครับ นี่ข้างล่างนี้ครับ นี่สั่งในนี้เลย LINE แอดนะครับ Little Garden สั่งได้เลยนะครับ เพราะว่า สั่งใน LINE ส่วนตัวหรือแชท Facebook เนี่ย มันจะเด้งช้ามาก แล้วก็บังโตไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับ สั่งใน LINE แอด Little Garden เนี่ยจะมีแอดมินคอยดูแล คอยจัดคิวออกส่ง คอยรับลูกค้า คอยอะไรอย่างนี้ มันจะทำให้ ต้นไม้ถูกส่งตรงเวลานะครับแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรมีการแจ้งเลขพัสดุมีการแจ้งอะไรถูกต้องนะครับมันจะทำให้ปัญหาเกิดน้อยนะครับถ้าในไลน์ส่วนตัวใน Facebook เนี่ยบางโตไม่ค่อยได้เล่นพูดตรงๆก็คือบางโตไม่ค่อยได้เข้ามาดูแชทดูอะไรเท่าไหร่บางโตโพสต์ลงไปอย่างนั้นแหละลงไปเลยนะครับโพสต์ลงไปให้ลูกค้าเห็นแล้วก็สั่งทางนี้เลยครับเนี่ย นะครับใครจะสั่งต้นไม้ก็ LINE @little garden นะครับนี่ LINE แอดนะครับ little garden นะครับสั่งได้เลยนะครับวันนี้ เห็นไม้สวยๆนี่ดูกิ่งก้านใบออกดอกนี่โหต้นเขียวๆปิดๆนี่คือไม้มีตำหนินะบางโตเลี้ยงไม้มีตำหนิไม่ใช่ว่าไม้มีตำหนิแล้วบางโตจะไม่ให้ความสนใจนี่บางโตก็เลี้ยงดีนี่ให้ปุ๋ยให้อะไรตามระบบด้วยนะครับเพราะว่าพอไม้พอให้ปุ๋ยเนี่ยจะให้ปุ๋ยเท่ากันทุกต้น นะครับต้นไหนมีตำหนิเห็นป่ะไม้มีตำหนิมันถึงสวยอย่างนี้ไม้มีตำหนิบางโตนี่เดี๋ยวบางโตจะให้ดูอะไร บิ๊กยกให้ดูสักต้นหนึ่งไม้มีตำหนิ นี่ดูนี่คือไม้มีตำหนินะครับนี่ของพี่ประทีปนี่มีตำหนิเป็นรูนี่ครับนี่ครับแต่ดูดิกิ่งก้านใบดอกสมบูรณ์มากนี่คือไม้มีตำหนิของบางโตนะครับเนี่ยถ้าหากไม่บอกว่าตรงนี้มีรูไม่มีใครรู้เลยครับว่าเป็นไม้มีตำหนิมีไม้มีตำหนิทั้งหมดเลยนะก็ใครที่รับไม้มีตำหนิไปแล้วจะเห็นนะครับว่าไม้บางโตเลี้ยงไปจนสมบูรณ์ไม่ได้เลือกที่รักมากที่ชังของไม้สวยจะเลี้ยงดีๆไม้ตำหนิจะปล่อยตายไม่ใช่เลี้ยงดีเหมือนกันให้ปุ๋ยเท่ากันนะครับไม้สมบูรณ์ทุกต้นและไม้มีตำหนิจะมีข้อดีคือมันจะให้ดอกดกและมันจะทนมาก นะครับมันจะทนเพราะว่ามันพูดง่ายๆเหมือนเราเนี่ยพอรอดตายหรือว่าหายป่วยแล้วมันจะมีภูมิคุ้มกันร่างคือตัวต้นเนี่ยจะสมบูรณ์มากและให้ดอกดีให้มันทนทานอ่ะทนทายาทเลยนะครับนี่บางโตขายไม้มีตำหนินะนี่ชุดละพัน นี่ชุดละพันกี่ต้นเนี่ยไม้11นิ้ว1 2 3 4 5 6 7 8 11นิ้วนี่มี8ต้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับมี8นิ้วอีก9 10 11 12 13นี่มี10กว่าต้นมี10กว่าต้นเนี่ย แล้วก็ทุกต้นนี่เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็โอ้โหเห็นอย่างนี้เลยครับดู นะครับดูอันนี้มีตำหนิทั้งนั้นรอยลิดรอยหน่อยเนี่ยต้นแฝดนะครับรัดรากก็มีตำหนินะครับนี่ นะครับนี่บอกเลย นี่ ไม่ถอนให้ดูไม่รู้หรอกมีตำหนิตำหนิมันอยู่ในดินไม่รู้หรอก นะครับนี่ดู <coughs> นี่รากแตกขนาดนี้แล้วเนี่ยมีตำหนิตรงนี้นะครับนี่ชี้ถึงจะรู้นี่คือมีตำหนิตรงอื่นไม่มีนะมีแค่นี้แหละนะครับนี่ อย่างต้นนี้นี่ไม่บอกไม่รู้เลยนะว่ามีตำหนินี่ มันมีตำหนิอยู่รากเส้นนี้รากเส้นนี้ไม่มีรากเส้นนี้ขาดไปเนี่ยครับตรงนี้นี่ต้นนี้เนี่ยไม่บอกก็ไม่รู้เลยเนี่ยไม่ได้ถอนด้วยนี่มีตำหนิแค่ตรงนี้นี่มีรอยนิดเดียวนี่ แค่นี้เอง <coughs> แค่นี้เองเนี่ย ใครสนใจ10กว่าต้นขอ1,000 เดียว ชุดที่หนึ่งนะชุดที่หนึ่งเนี่ยใครสนใจ10กว่าต้นเนี่ยขอ1,000 เดียว นะครับนี่10กว่าต้นนะ10กี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ต้น14ต้นนะครับนี่ขอ1,000นะครับขอ1,000ส่งฟรีด้วยบางโตใจถึงเลยส่ง EMS ด้วย นะครับเนี่ยใจเลยนะครับนี่10กว่าต้นนี้ขอ1,000ส่งฟรีด้วยส่ง EMS ด้วยนะครับเนี่ยขอ1,000ชุดที่1ผ่านไปนะดูให้ดอกนี่คือไม้มีตำหนินะครับให้ดอกสีสันนี่จัดจ้านเลยเนี่ยนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์3เนี่ย นี่ พญาเพิ่มทรัพย์เนี่ย นี่ เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์1ให้เบอร์อันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์2นี่แสงจันทร์นี่ดูตัวนี้สวยๆเลยนี่ห่อทรัพย์นี่ นะครับนี่เป็นงานนี่ชมพูลูกไม้นี่ดู สวยๆทั้งนั้นครับเนี่ยเหลือนี่ชุดที่1ใครชอบก็แคปหน้าจอมาใครชอบแคปหน้าจอมานี่ ใครชอบแคปหน้าจอมาชุดที่1เนี่ยใครชอบแคปหน้าจอมา1,000ส่งฟรีชุดที่2ต่อไปนี่ ดูห่อทรัพย์สวยๆเนี่ย นะครับเนี่ยดูตัวนี้ทรัพย์เศรษฐีนี่นี่ลูกไม้ดอกม่วงนี่ชมพูตัวใหม่นี่นี่พญาเพิ่มทรัพย์เนี่ย นี่ โอ้อันนี้แสงทองอันนี้แสงทองนี่แสงทองทั้งต้นเลยเนี่ยอันนี้แสงทองเนี่ย ไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับนี่มีแมลงศัตรูพืชด้วย นะครับก็อยู่แบบนี้แหละนะครับอยู่แบบนี้แหละก็ช่วยกันไปนกก็ลงมากิน มันเป็นห่วงโซ่อาหารนะครับเนี่ยไอชุดที่2นี่มีกี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 4 6 8 10 2 4 6 8 9นะครับเนี่ย อ๋อมันเป็นไซส์กระถาง11นิ้วหมดเลย แล้วมีกระถางจานใหญ่ นี่ก็เนี่ย ชุดนี้ก็เอาเติมอีกหน่อยตามอีกหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่า ชุดนี้มันดูน้อยจังเอาเติมอีกหน่อยนี่ต้นเล็กต้นเล็กนี่เติมอีกหน่อยเอาเติมต้นเล็กไป เติมต้นเล็กไปนี่ เติมต้นเล็กไป
ไม่ต้องตัดเดี๋ยวพรุ่งนี้นางหวนเข้ามา
ไปซัด ไปซัดข้างในก็ได้กบว่างใช่ไหม ไปตัดข้างในก็ได้ ไปตัดข้างในก็ได้ข้างนอกไม่ได้ ฮะ ไม่ใช่คือถ้าจะตัดก็ตัดข้างในก็ได้หรือตัดตรงนี้ก็ได้ตัดไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไร เอาดับไปแล้วเหรอรอ คือเขาจะทำงานกันแล้วเราลงคลิปก็เลยเกรงใจกันเขาดับเครื่องก่อน นะครับเนี่ย ชุด2นะครับชุด2 1,000 1,000เยอะๆแยะๆเงี้ยเนี่ยดูไม่บอกไม่รู้หรอกมีตำหนิเนี่ยมันอยู่ในดินเนี่ยบางโตยกขึ้นมาจะเห็นหน่อยนึงเนี่ยต้นนี้เห็นหน่อยนึงเนี่ยต้นนี้มีหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหม นะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยบางโตขายเป็นไม้ตำหนิไป นะครับเนี่ยสวยๆแล้วก็ถามว่าไม้ตำหนิบางโตนี่มันเป็นยังไงโอ้โห นี่ดูสิ ไม่บอกไม่รู้หรอกมีตำหนิต้องยกขึ้นมาถึงจะเห็นมันเป็นรอย นะครับ บางทีคือเนี่ยไม้ที่บางโตยกส่งลูกค้าแล้วอ่ะมันมีรอยเนี่ยบางโตก็เปลี่ยนต้นบางทีไม่ได้แจ้งลูกค้าหรอก นะครับเพราะไม้มันเป็นรอยบางทีแจ้งไปมันก็ คือมันก็เท่านั้นอ่ะพอมันแจ้งไปมันก็ต้องเปลี่ยนดีบางตัวก็จับไอ้ที่คล้ายคลึงกันเปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยมันอยู่ในดินไงบางทีเราไม่เห็นหรอกนะครับเราลงขายเราก็ไม่เห็นเราพอยกขึ้นมาถึงจะเห็นมันเป็นรอยหน่อยนึงอย่างเงี้ยเนี่ยต้นเนี้ยสวยมากเลย นะครับพอยกขึ้นมาก็เป็นรอยอย่างนี้หน่อยนึงก็ต้องเปลี่ยนต้นให้ลูกค้าไป นะครับเพราะไม่งั้นมันไปถึงลูกค้าเนี่ยก็โดนว่าแล้วว่าเอาไม้อะไรมาให้ นะครับก็ไม่ค่อยถ้าไม่พลาดจริงๆหรือว่าถ้าหากแบบ ไม่แบบเหลือบากกว่าแรงจริงเนี่ยบางโตจะไม่ค่อยพลาดนะครับแต่มันก็มีที่หลุดไปให้ท่านลูกค้าบางทีเรามองไม่เห็นจริงๆก็มีเพราะมันอยู่ในดินมันอยู่ใต้ดินทุกอย่างไม้ตำหนิส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ดินนะครับพอถอนขึ้นมาถึงจะรู้นะครับนั่นเอง อ่ะชุดนี้ก็กี่ต้นเนี่ยให้ไปเป็น13ต้นเนาะ12หรือ13ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ต้นนะครับ13ต้นนี่มีทั้ง14นิ้ว11นิ้ว8นิ้ว6นิ้ว1,000ส่งฟรีเนี่ยดูดิไม้ตำหนิอะไรเนี่ยให้ดอกขนาดนี้ดู ก็ฝากท่านลูกค้าคอมเมนต์ มาคุยมาบอกมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ อย่างคลิปเนี้ยคือไม้ตำหนิใครรับไม้ตำหนิไปแล้วก็ ฝากอะไรคอมเมนต์พิมพ์มาบอกหน่อยว่าไม้ตำหนิตอนนี้ของท่านลูกค้าที่รับไปเป็นยังไงบ้างออกดอกดีไหมสวยไหมนะครับเพราะว่าบางโตกล้าการันตีว่าไม้ตำหนิของบางโตเลี้ยงดีไม่ต่างจากไม้ปกติเลยนะครับให้ปุ๋ยให้อะไรเท่ากันนะครับแค่มันเป็นรอยแล้วก็ไม้ตำหนิมันจะมีความพิเศษคือมันจะให้ดอกอะไรจัดกว่า จัดเลยอ่ะเนี่ยดูดิมันจะให้ดอกแบบนี้เลยเพราะว่า ตัวเขาเองเหมือนจะรู้ว่าตัวเขาเองมีความด้อยเขาก็เลยต้องสร้างปมเด่นขึ้นมาโดยการให้ดอกให้อะไรจัดๆเลยเพื่อให้คนนั้นสนใจเขาเพื่อให้เขานั้นเป็นที่ถูกจับตามองนะครับเพราะว่าตัวเขาด้อยคือเขามีตำหนิเขาก็ต้องให้ สร้างดอกสร้างอะไรเยอะๆเพื่อให้เป็นที่เป็นจุดเด่นนะครับอันนี้เป็นนิสัยของชวนชมเลยนะ คือไม้ต้นไหนที่พ้นจากเนี่ยเป็นรอยอย่างนี้มาเขาจะให้ดอกให้อะไรสวยมาก นี่ ชุดที่2ก็เนี่ยขอ1,000ส่งฟรีมี13ต้น ชุดที่3มีกี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 14 15ต้นนะอันนี้ นะครับเนี่ย15ต้นมี6นิ้วมี8นิ้วมี11นิ้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นรอยนิดๆหน่อยๆนี่เป็นไม้แฟนซีโขดใหญ่ๆนี่นะครับมีลูกไม้มีไม้ตัวใหม่มีอะไรเต็มเลย นะครับอันนี้ก็สวยนะครับให้15ต้น15ต้นเลยนะ15ต้นเลยนะบอกก่อนเลย15ต้นตกต้นละเท่าไหร่เนี่ย ก็นั่นแหละ เอาไปเถอะนะครับเนี่ย15ต้นเลยนะขอ1,000ส่งฟรีนะครับไม่พูดมากไม่พูดเยอะให้เสียเวลาเสียอะไรมากมายนะครับเนี่ย ส่งฟรีนะครับนี่ มีชุดหนึ่งเนี่ยกี่ต้นนี่อันนี้1 2 3 4 5อันนี้เป็น6นิ้ว8นิ้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะเลย อันนี้20ต้นได้มั้งเนี่ย นะครับเนี่ย20ต้นได้นะครับมี8นิ้วไม่อะไร20ต้นได้เนี่ยก็เป็นไม้เป็นรอยนู่นนิดนี่หน่อยนั่นนิดนี่หน่อยแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเป็นรอยอย่างเงี้ยไม่สังเกตไม่รู้หรอกเนี่ยเป็นรอยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมรากมันขึ้นมาปิดหมดแล้วเนี่ย อันนี้มีรอยไหมวะไม่มีรอยเลยอ๋อมันจะอยู่นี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 ่มันจะเป็นอย่างนี้หน่อยนึงเนี่ยรากเป็นรอยนิดนึงอย่างเงี้ยเนี่ยพอถอนมาแล้วมันเห็นก็ไม่ได้ส่งไปแล้วนะครับเนี่ย นี่เป็นรอยหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหม นะครับเนี่ยมีแค่นี้แหละ อันนี้มี20ต้น อันนี้มี20ต้น เป็นไม้มีตำหนินิดนึงนะครับเดี๋ยวจะแถมไปนั่นนะมีต้นเล็กๆมีอะไรพวกเนี้ยเนี่ย นะครับก็จะแถมไปให้นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวใส่ไปให้นะครับเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยชุดที่3นี่ก็ตีว่ามี20ต้นแล้วกันก็เดี๋ยวให้ไปเกินอยู่แล้วแหละนะครับก็ตีว่ามี20ต้นเนี่ย ขอ1,000 ส่ง EMS ฟรีส่ง EMS นะครับค่า EMS ก็150 บาทเนี่ย ก็เนี่ยครับมี1 2 3 4ชุด อ่ะชุดที่1อันนี้คือชุดที่1เนี่ย1,000ชุดที่2 1,000ชุดที่3 1,000ชุดที่4 1,000นะครับส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจทักทายมาอันนี้ก็ถอนไม้พี่ประทีปถอนไปแล้วตะกี้ นะครับอันนี้ของคุณ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนี่ ก็สั่งตอญี่ปุ่นทรงสูงตอญี่ปุ่นทรงสูงหมดแล้วนะไม่มีแล้ว นะครับตอนนั้นคือเอามาขายแล้วก็ ยังไงอ่ะ สั่งกันทีละต้นสองต้นนี่ขายหมดแล้วนะขายหมดแล้วนี่ ทรงสวยรากดีเป็นไงเนี่ยให้ฮอร์โมนเร่งรากทุกอันนี้ทุก4 วัน เนี่ยสวยมากเนี่ยครับเนี่ย ก็เอาไปทั้งสองชุดเลยนะครับเนี่ย แถมให้ไปอีก2ต้นอันนี้นอกรอบเลยเนี่ย แถมให้ไปอีก2ต้นนะครับเนี่ยดู รากกิ่งก้านทรงโอ้ไปเลี้ยงเถอะรับรองใหญ่โตสวยนะครับเนี่ยนะครับ2ชุดนี้ก็มีลูกค้ารับไปแล้วนะครับ เนี่ยของพี่ประทีปเนี่ยเป็นไงเนี่ยไม้ตำหนิไม่บอกไม่รู้หรอกเพราะมันอยู่ใต้ดินนี่มองเผินๆเนี่ย โอ้โหใหญ่มากเลยอันนี้ไม้ไปขึ้น2ปี๊บแล้วนะเนี่ยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีตำหนิตรงไหนนี่ มีแค่ตรงนี้แหละ ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ยพอขึ้นไปเนี่ยเอาอันนี้เป็นหลังไม้ไม่มีใครรู้หรอกรากขึ้นเนี่ยดูดิ นี่รากสวยๆเลยนี่มีตรงนี้เนี่ยหายดีแล้วด้วยนะครับเนี่ย แค่นั้นเองนะครับ เพราะไม้ตำหนิหรือว่าไม้ทุกอย่างดีเนี่ย ยังไงบางโตก็จะเลี้ยงเท่ากันเสมอหน้ากันไม่มีแบบว่าไม้ตำหนิก็ ปล่อยตายปล่อยแห้งเลี้ยงทิ้งทิ้งขว้างไม่ใช่ ทุกอย่างจะแบบเลี้ยงเท่ากันให้ปุ๋ยเท่ากันรดน้ำเท่ากันเพราะนั้นพอไม้ตำหนิพอมันหายดีแล้วจะสวยมาก นี่ดูอันนี้ต้นหนึ่งเนี่ยมีแค่นี้เองเนี่ยรากหายดีละนะครับ ก็นานๆจะมีมาสักทีเนี่ยคุณประทีปรับไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีโป้ยเซียน มีโป้ยเซียน นี่โป้ยเซียน โป้ยเซียนสวยๆเนี่ยนะครับตามในคลิปเลยนะครับเนี่ย ต้นละ300ขอค่าส่ง50เนี่ยนี่ไซส์กระถาง11นิ้วดูไม้พร้อมแตกกิ่งก้านนะครับเนี่ยไม้ทุกต้นเนี่ยแทงกิ่งข้างแล้วนะครับเนี่ย นะครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะให้ช่างมาเทปูน เพราะว่าเลี้ยงบนปูน ไอร้อนมันระเหยขึ้นไม้แตกกิ่งก้านดีทรวดทรงองค์เอวสวยไม่มีสแลนนะครับจะเอาแค่เอาไม้อนุบาลจะอยู่ในสแลนพอเซ็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยแดด100% 150% ด้วยนะครับใครที่บอกว่าโอ้ยมันต้องมีสแลนบ้าง นี่ครับบางโตได้พิสูจน์แล้วว่าโป้ยเซียนยังไงก็คือโป้ยเซียนเป็นไม้กลางแจ้งที่ ท้าแดดท้าฝนท้าลมเหมือนชวนชมมาแหละนะครับเนี่ยยิ่งอยู่กลางแจ้งนี่ดอกจัดๆนี่นะครับเนี่ยให้ดอกดีอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยใครต้องการโป้ยเซียนก็นี่ A1 ถึง A5 ยังอยู่นะครับ B ยังเหลือเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปดูว่ามันเหลือต้นไหนบ้างนะครับเนี่ยยังมีต้นไหนบ้างสั่งได้เลย ต้นละ300ขอค่าส่ง50นะครับใครสั่ง5ต้นส่งฟรีเลยนะครับเนี่ยครับสวยๆเลยนะครับหรือใครจะแคปหน้าจอเอาก็ได้นี่ดู ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็วงมานะครับเนี่ยแคปหน้าจอแล้วก็วงมาเลยนะครับเนี่ยหรือไม่ใครที่มันมีเลขมีอะไรที่ดูอยู่มันจะมีคลิปเก่าที่ยังอยู่นะครับก็มีหลายต้นที่ยังอยู่เนี่ย โอ้สวยจริงสวยจริงสวยจังเลยเนี่ย B4 เนี่ยเมืองไทยนี่เศรษฐีเมืองไทยใหญ่ นี่อะไรอ่ะอันนี้ D2 นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยชมพูเศรษฐีนี่ ไม้สวย ไม้สวยให้ดอกดีนี่อันนี้ยังไม่ได้เขียนอะไรเรียบร้อยนี่ดอกเพิ่งมาใหญ่มาก เมืองไทยเหมือนกันนี่เป็นไง นี่ใหญ่มากสวยเนี่ยพบรักเนี่ยพบรักดอกใหญ่ๆเลย นี่ดู นะครับนี่มีตัง ดอกใหญ่ๆสวยๆนี่แตกกิ่งก้านหมดแล้วนะครับเนี่ยดูแตกกิ่งก้านแล้วเห็นไหมเนี่ย ทุกต้นทยอยแตกกิ่งก้านแล้วนะครับเพราะว่าไม้ถูกเลี้ยงบนปูน ใครบอกว่าโอ้ยเลี้ยงมันต้องทำที่เลี้ยงให้ดีทำ ไม่ อันนี้คือเนี่ยคือเรื่องจริงทั้งหมดเลยเนี่ยดูเนี่ยบอล เป็นไงนี่จะเอาไปทำใส่กระถางสวยๆนะครับเนี่ย นะครับ ไม้อยู่ในนี้เป็นไม้แบบเลี้ยงเก็บอะไรเยอะแยะข้างในก็มีเดี๋ยวทยอยเอาออกไปนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะเทปูนหมดเลย เพื่อเอาโป๊ยเซียนเลี้ยงเพื่อว่าจะได้ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าไอร้อนเนี่ยไอร้อนนี่เราไม่หมกเม็ดเราไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ห่วงวิชานะครับพอตอนเช้ารดน้ำให้แฉะเลยแล้วก็ไอร้อนอ่ะมันจะปะทะกับน้ำ กับพื้นปูนแล้วมันก็จะไอร้อนมันจะขึ้นไม้จะแตกกิ่งก้านดีมากไม้จะให้ดอกดีมากเพราะไอร้อนจากปูนเนี่ยแหละมันขึ้นถ้าเลี้ยงบนดินดอกจะมาช้ากิ่งก้านจะแตกช้าเพราะว่าไอร้อนจากดินมันน้อย นะครับมันจะเป็นไอชื้นไอเย็นมากกว่านะครับไม้มันก็จะแทงรากต้นจะใหญ่อย่างเดียวนะครับแต่จะไม่ค่อยให้ดอกแต่พอมาไอร้อนจากปูนเนี่ยไม้จะให้ดอกดี นะครับตรงนั้นก็เหมือนกันเนี่ยที่ต้องยกให้สูงเพราะว่า บางทีหมามันวิ่งนะครับเราก็ต้องกันให้พ้นนะครับเนี่ยแล้วก็ให้ดูสวยงามไม่ใช่มันวางกับพื้นอย่างนี้มันก็ดูแบบนี้เดี๋ยวพอเทปูนเรียบร้อยนี่ก็จะยกนะครับเนี่ย สวยๆเลยสวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจทักทายมา ได้เลยของดีของสวยนะครับเนี่ยลูกไม้สวยๆเนี่ยไม้ไซส์กระถางปี๊บ ที่ลงขายปี๊บก็ครึ่งปี๊บต้นใหญ่ๆเนี่ยต้นละ500ขอค่าส่งว่าต้นละ500ส่งฟรีนะ5ต้น 2,000 ส่งฟรีเนี่ย ยังมีอีกหลายต้นเลยนะเพิ่งมีลูกค้ารับไป 5-6 ต้นเองยังมีอีกนะสวยๆเลยดูในคลิปใครต้องการดูก็ บอกบางโตเดี๋ยวบางโตส่งคลิปให้แล้วยังสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่คุณมิโกะก็รับไปแล้ว5ต้นนะครับเดี๋ยว ค่อยจัดการนะครับเดี๋ยวค่อยส่งไปอันนี้ก็คุณมิโกะก็รับไปแล้วนะครับแต่ก็เดี๋ยวค่อยส่งไปนะครับแล้วก็ไม้ไซส์11 นิ้วเนี่ยที่ลงขายวันนั้นนี่มีต้นที่6 8 12 14 17 22 24นะครับเหลืออีก1 2 3 4 5 6 7อีก7ต้นนี้นะครับ ต้นละ300ส่งฟรี7ต้นนี้ขอ 2,000 7ต้นนี้ขอ 2,000 นะครับเนี่ย ใครจะรับ7ต้นนี้ขอ 2,000อ่ะเดี๋ยวบอกว่า บางโตแถมอีกสักต้นไม่ได้อ่ะมาเนี่ยแถมต้นนี้ แถมต้นนี้เป็นไม้แฟนซีเหมือนกันเนี่ย แถมต้นนี้อีกเนี่ย8ต้น อ่ะเดี๋ยวบางโตเดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยบางโตอีกสักหน่อยสิเอาได้ จัดไปนี่9ต้นไปนี่ใหญ่ๆไม่ต้องกลัว เนี่ย9ต้นนี้ขอ 2,000 อ่ะ พอไหมเนี่ย9ต้นนี้ขอ 2,000 มาก่อนได้ก่อนไม่มีจองนะครับไม่มีจองสั่งแล้วโอนเลย นะครับสั่งแล้วโอนเลยเดี๋ยววันเสาร์น่าจะส่งให้นะครับวันเสาร์น่าจะส่งให้แต่ถ้าใครสั่งตอนนี้เดี๋ยวพอลงคลิปเสร็จเรียบร้อยสั่งตอนนี้โอนตอนนี้เดี๋ยวถอนแม่งคืนนี้เลยนะครับใครสั่งเร็วก็ถอนเร็วใครสั่งหลัง 2 ทุ่มก็หนุนไปถอนพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าบิลจะออกก่อน 2 ทุ่มบิลจะออกประมาณ 2 ทุ่มแล้วก็มาถอนไม้นะครับ ก็เนี่ยครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ต้นแถม2 7ต้น 2,000 ส่งฟรีแถม2ต้นข้างหน้านี้ให้ จัดไปเลยนะครับเนี่ย ท่านใดสนใจก็ทักทายมาก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับขายของเก่ากินนะครับเพราะว่าบางโตก็จะรวบรวมเงินเพื่อว่าที่จะไปซื้อไม้แบบช็อตใหญ่ๆพอช็อตใหญ่ๆแล้วมันได้ไม้แบบมาทำสวยๆเยอะๆครับมาซื้อเล็กๆน้อยๆก็มันจะขายถูกก็ไม่มีกำไรนะครับก็ต้องซื้อทีแบบช็อตใหญ่ๆเพื่อที่จะมาขายแล้วจะได้มีกำไรแล้วก็ลูกค้าจะได้ของที่ถูกนะครับ บางโตก็จะขายงานศิลปะแบบนี้แหละถ้าลูกค้าท่านใดสนใจไม้ทุกต้นที่มันมา มันไม่ได้มาแล้วสวยเลยมันมานี่สภาพแบบนี้นะครับเพิ่งติดกิ่งก้านเพิ่งมาไม่มีคือใครที่มาที่ร้านน่ะใครที่รู้ว่ามันมี texture ยังไงมายังไงถ้าลูกค้าจะรู้ว่ากว่าที่บางโตจะได้ไม้สวยๆแต่ละต้นมันใช้เวลา 3-4 เดือน จำได้ไหมล่ะพวกเนี้ยที่ขึ้นแรกๆเนี่ยดูไม่ได้เลยกิ่งก้านเพิ่งมากระปิดกระปอยเนี่ยผ่านไป3 เดือนเนี่ยเป็นไงสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิ เนี่ยนี่ใช้เวลา3 เดือนทั้งนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรแบบปิ้งแล้วสวยเลยไม่ใช่นะครับกว่าจะได้ไม้แต่ละต้น ที่เอามาโชว์ลูกค้าที่มาอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องทำนี่มามันสภาพเนี้ย มาคือเพิ่งเสียบติดอย่างเงี้ยเนี่ยเพิ่งเสียบติดเงี้ยกิ่งก้านเพิ่งมาอย่างเงี้ย นะครับ ก็ต้องเราต้องมาเลี้ยงอีกเราต้องมาทำใหม่อีกเราต้องมาอะไรอีกนะครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่แบบจะมาสวยปิ๊งตรงนี้เลยหรอกในราคานี้นะครับไม่เพราะนั้นมันก็เนี่ยอย่างใครที่เคยเห็นตอญี่ปุ่นที่มาตอนแรกๆเห็นไหมกิ่งนิดเดียวมานี่ยังไม่ติดดอกเนี่ยตอนนี้สวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีเวลาของมันทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องลำบากมันต้องเหนื่อยเพราะนั้นก็คือลูกค้าซื้อไปเถอะครับ งานสวยๆงานดีๆเนี่ยดูสิ กิ่งก้านเนี่ยกลมๆสวยๆเนี่ย ขอ700เนี่ย ส่งฟรีด้วยใครจะเอาเนี่ย700ส่งฟรีด้วยเนี่ยถ้าเอากระถางไปด้วยก็ขอค่าส่ง100เนี่ย นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยอันนี้ใหญ่จริงสวยจริงขอ800เนี่ยส่งทั้งกระถางฟรีด้วยเนี่ย3ต้นเนี่ยขอ 2,000เนี่ย อันนั้น3ต้นเนี่ยขอ 2,000 ถอนส่ง เนี่ย3ต้นเนี่ยขอ 2,000 ถอนส่งนะครับเนี่ยใครจะรับสนใจทักมา ใครสมมติใครจะเอานี่บางโตมีแถมอีกนะมันไปไหนหมดไปแล้วตรงเนี้ยเอาไปขายข้างหน้าร้านหมดแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวแถมให้ 4-5 ต้น เดี๋ยวแถมให้อีกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ของแถมนะครับทุกต้นที่สั่งนี่บางโตจะแถมให้เพราะว่าน้ำจิตน้ำใจกัน ลูกค้ามีน้ำใจมาลูกค้ามีน้ำจิตมาช่วยเหลือสนับสนุนบางโต บางโตก็ต้องมีน้ำใจในการ เขาเรียกว่าอะไรแถม ให้ของขวัญ มันจะเป็นการค้าที่ สมบูรณ์แบบนะครับบางโตไม่ใช่พ่อค้าเต็มร้อยนะครับบางโตอย่างนี้แหละ นะครับง่ายๆสบายๆนะครับไอคนไหนที่ไม่ได้แถมที่ไม่อะไรคือให้รับรู้ไว้เลยนะครับว่า มันถูกมากแล้วมันถูกมากแล้วแล้วกำไรแทบจะไม่มีก็เลยไม่ได้แถมแต่อย่างเงี้ย3ต้น 2,000 ใช่ไหม คือ ส่งฟรีนะครับเพราะมันยังพอมีกำไรเดี๋ยวบางโตดูถอนดูต้นไม้แถมให้ก็มันยังเหลือกำไร 300-400ก็บางโตก็แถม นะครับแต่ถ้าอันไหนที่แบบอย่างเงี้ยอย่างไอ้ไซส์ครึ่งปี๊บไซส์ปี๊บเนี่ย5ต้น 2,000 อย่างเงี้ยมันแทบจะไม่เหลือกำไรแล้วเพราะต้นมันใหญ่ มันมีอายุน้ำหนักเยอะนะครับ5ต้น 2,000 นี่เท่ากับต้นละเท่าไหร่ต้นละ400เองค่าส่งด้วยค่าส่งเนี่ยตก195 บาท นะครับก็เลยไม่ได้แถมเพราะว่า ถ้าเป็นรายต้นต้นละ500นะ5ต้นก็ 2,500 เท่ากับลดให้ลูกค้าไป500แล้วนะครับก็เลยไม่ได้แถมเพราะว่าเราลดราคาไปเยอะนะครับมันมีเหตุผลของมันว่าทำไมบางอย่างแถมทำไมบางอย่างไม่แถมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอลูกค้าเข้าใจบางโตด้วยนะครับบางโตไม่ได้ค้าขายอะไรที่เกินไปนะครับบางโต โอ้โหลูกค้าเป็นหลักอะนะครับครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ